มโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจธัมมานังอารมณปัจจเยนะปัจจโยพระบรรส่วนย่อนมุกอธิบายชัด แต่บ่แปลจักเทื่อบัดนี้เพราะได้เงินคือว่านั่น ผู้ฟังก็ย่านตืมเข้าไปอีก เยเยโยโยวิญญาณคือสิขังย่างขังย่างมาเพราะว่าโอ้ยกูย่านได้ขนลุกเป็นปุ่มเพราะว่า ย่านของความบอกอันนี้ นี่ชีวิตเป็นอย่างนี้ตัววิญญาณตัวนี้ยืนลงอยู่เป็นพื้นฐาน แล้วมันก็จะไปออกทางอายตนะเป็นตัวรับ ภาครับเหมือนวิทยุนี่ ตัวข้างนอกจะเข้ามารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ ตัวข้างในวิญญาณยืนลงอยู่คอยปิดเปิดประตูรับเปิดประตูตารับรูปเรียกว่าจักขุวิญญาณ เมื่อตาเห็นรูปจักขุนจะปฏิจจรูปังจักขุวิญญาณัง เมื่อตาอาศัยตาได้เห็นรูปก็เกิดจักขุวิญญาณรู้ทางตา เอาหูไปดูอีกหมื่นหูก็ไม่เห็น ท่านจึงแยกวิญญาณหน้าที่อันนี้แยกตามหน้าที่แยกตามประตูแยกตามภาครับของมัน เรียกว่าอายตนะ นี่เครื่องยนต์ตัวนี้มันกำลังทำงานอย่างนี้ นี่คือภาครับ ภาครับโลก แต่นี่ภาคปฏิบัติต่อโลกก็ออกมา กายวาจาใจ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขึ้นก่อนก็ออกมาจากตัววิญญาณนั้น วิญญาณนั้นแปลว่าผู้รู้ ทีนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าตัววิญญาณนี่ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ให้รู้จักมันให้ดีๆ วิญญาณังปริเยยัง วิญญาณนี้เป็นปริเยยธรรม หมายความว่าเป็นธรรมชาติที่จะต้องรู้จักมันเฉยๆไม่ต้องไปพัฒนาอะไรมัน ตัวที่จะพัฒนาคือปัญญา ปัญญานั้นพัฒนาได้ ปัญญานัง ภาวิตัง ธัมมัง ปัญญานี้เป็นธรรมที่จะต้องพัฒนาขึ้นมา จากโง่ๆมาเป็นคนฉลาดได้ เมื่อฉลาดเท่าไหร่จากปัญญามันก็จะ ไปรวมลงที่วิญญาณที่ฉลาดขึ้นมา แต่ตัววิญญาณเฉยๆนั่นคือตัวผู้รู้ให้รู้ว่ามันรู้พอ